สำหรับคอนเสิร์ตเพลงรักชาตินะครับ National Unity Concert นี้ก็เป็นคอนเสิร์ตที่พิเศษมาก ตรงที่เราได้รวบรวมบทเพลงที่เกี่ยวกับชาตินะครับ บทเพลงที่ปลุกใจนะครับ มารวมกันทั้งหมด สิบแปด บทเพลง ซึ่งจะเป็นเพลงที่สำคัญมากๆต่อชาติของเรานะครับ ตั้งแต่เพลงชาติ เพลงสรรเสริญนะครับ เพลงแผ่นดินของเรา และอีกบทเพลงอีกมากๆมาย ซึ่งความสำคัญเนี่ยคือเราได้สนับสนุนศิษย์เก่าของเราด้วยนะครับ มีศิษย์เก่าคณาจารย์มากมายนะครับ ที่ได้ร่วมแสดงกับพวกเรา แล้วก็สุดท้ายก็เป็นเรื่องของการรวมใจของทุกคนนะครับ ในชาติเพื่อแสดงอัตลักษณ์ของไทยนะครับ ผ่านเสียงดนตรีด้วย วงออเคสตราประจำชาติ Thailand Philharmonic Orchestra ครับ
การจัดคอนเสิร์ตเพลงรักชาติครั้งนี้เนี่ยเพราะว่าทางมหาวิทยาลัยมหิดลเนี่ย ต้องการจะถวายพระเกียรติแด่สมเด็จพระพันปี แล้วก็ได้ รับพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมจาก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระราชินี ซึ่งจะ เสด็จมาฟังคอนเสิร์ต ทั้งสองพระองค์นะฮะในวันเสาร์ที่เจ็ดมีนาคมที่จะถึงนี้นะครับ เวลา สิบเก้านาฬิกา
ก่อนอื่นเลยรู้สึกดีใจมากๆที่เกิดคอนเสิร์ตครั้งนี้ขึ้นมา เพราะว่าเป็นหนึ่งใน ศิลปิน เยาวชนรุ่นใหม่ด้วย อยากจะบอกว่าเป็นเพลงรักชาติหลายๆบทเพลงก็คือ จะย้อนตั้งแต่อดีตของความเป็นสยามประเทศของเรา จนถึงปัจจุบันว่า เรามีเหตุการณ์อะไรขึ้นมาบ้าง จนมีสยามประเทศที่มั่นคงและมั่งคั่งจนถึงทุกวันนี้ครับผม อยากให้ทุกท่าน ห้ามพลาดคอนเสิร์ตครั้งนี้เด็ดขาดเลยครับผม สามารถจับจองบัตรได้ที่ Thai Ticket Major ทุกสาขาเลยครับ
อย่างแรกเลยคือรู้สึกเป็นเกียรติมากๆครับที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งนะครับในคอนเสิร์ตเพลงรักชาติในวันนี้นะครับแล้วก็ ดีใจมากๆในฐานะที่เป็นศิษย์เก่าด้วยเวทีหอแสดงของ สิทธาคารมหิดลสิทธาคารเนี่ยเป็นเวทีที่นักศึกษาทุกคนใฝ่ฝันว่าจะได้ขึ้นมายืนขึ้นมาแสดงความสามารถทางด้านดนตรีสักครั้งหนึ่งในชีวิตแล้วก็วันนี้เป็นโอกาสที่ดีมากๆเลยที่ได้ขึ้นมาร้องนะครับให้กับทุกๆคนได้รับชมแล้วก็รับฟังสำหรับบทเพลงที่เพราะมากๆที่บรรเลงด้วย โดยวง ที พี โอ ด้วยซึ่งเป็นเกียรติมากๆเลยก็ดีใจมากๆที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของคอนเสิร์ตครั้งประวัติศาสตร์ครั้งนี้ครับ